สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ป้อง ณวัฒน์ปิดเงียบมาตลอดคนเดียวที่ปลื้มทั้งชีวิตคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีจนกระทั่งได้รับฉายาว่าเป็นสามีแห่งชาติมาแล้วสำหรับป้อง ณวัฒน์กุลรัตนรักษ์พระเอกหนุ่มมาดเข้มที่ตอนนี้เพิ่งเปิดบ้านหรูราคา ยี่สิบสอง ล้านให้ชมเป็นครั้งแรกพร้อมกับเผยว่าตอนนี้อยากมีทายาทภรรยาแล้วแต่ทว่าตอนนี้สถานะหัวใจของป้อง ณวัฒน์ก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยแน่ชัดว่ามีใครในใจหรือยังเพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ถูกโฟกัสสถานะหัวใจเรื่องราวเกี่ยวกับความรักอยู่ตลอดและหากนึกถึงบทที่ได้รับเป็นผู้ชายเจ้าสำราญอยู่หลายเรื่องโดยก่อนหน้านี้ป้อง ณวัฒน์ก็ได้มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์พร้อมเผยว่าปกติตนจะไม่ได้เข้าไปจีบใครแบบมัวๆอย่างน้อยต้องผ่านคนรู้จักก่อนและหากเป็นแฟนกันแล้วเจ้าตัวนั้นไม่ใช่คนโรแมนติกต้องมาพูดคะพูดขาอะไรแต่ถ้าผู้หญิงเขางอนก็งอได้อยู่แล้วเพราะถ้าเรารักเขามากๆเราก็ทำได้เรามีเคยนอกลู่นอกทางบ้างเหมือนกันแต่พอโตก็เริ่มนิ่งขึ้นและเคยอกหักแบบหนักเหมือนกันสมัยเป็นนายแบบตอนวัยรุ่นเพราะไปคุยกันนั้นก็ถูกจับได้อะไรก็มีและเมื่อถูกถามว่ามีนางเอกในดวงใจไหมที่ชื่นชอบมากๆโดยป้อง ณวัฒน์ก็พูดแบบเขินอายเพราะไม่เคยบอกใครเลยโดยนางเอกดังในดวงใจคนนี้ที่ปลื้มมากซึ่งเคยเล่นละครมาด้วยกันหนึ่งเรื่องนั่นคือนางเอกอย่างพอลล่าเทเลอร์นั่นเองเพราะตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆมีแต่คนชอบเขาเป็นคนที่สวยและน่ารักมากแต่ไม่เคยจีบซึ่งปัจจุบันพอลล่าก็แต่งงานกับสามีเศรษฐีชาวอังกฤษจนเป็นคุณแม่ลูกสามไปแล้วและแว่วๆว่าอาจมีเพิ่มเป็นคนที่สี่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ